ยงข้าวเที่ยงนะคะ สิบโมงกว่า วันนี้วันพฤหัสค่ะใกล้วันหยุดแล้วเนาะพรุ่งนี้วันศุกร์ อร่อยอร่อยค่ะมาทานด้วยกันเด้อ เปิดการมองเห็นบ้านมาลายด้วยนะคะพี่โย อืม อร่อย อันนี้เอาออกไป ยำแตงเนาะ อันนี้เป็นข้าวผัดหมูสับง่ายๆเนาะผัดกะเพราง่ายๆ แต่ไม่มีกะเพราหรอกแต่ก็ อร่อย ก็ผักก็เป็นยำแตงง่ายๆแบบนี้เนาะ ยำแบบนี้ง่ายๆ เปิดการมองเห็นหน่อยนะคะพี่ยูเอ้ย ข้าวผัดไฟไร้ กูดแกสลัด ข้างนอกก็คุยจังนะงานการก็ไม่ได้ พูดมาก ข้างนอกอากาศไม่ดีค่ะดูนะคะข้างนอก ค่ะ ไม่มีแดดเนาะ ไม่มีแดดนะคะข้างนอก อากาศแย่มาก หนาวหนาวฝนตกตอนนี้ปรอยๆก็ มานั่งพักทานข้าวกันนะคะ มียำแตงเนาะ หมูสับผัด หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณค่ะ บ้านไมไลน์ชาแนลวันนี้ไม่ค่อยจะเปิดการมองเห็นสักเท่าไหร่เนาะ ติดขัดอะไรก็ไม่ทราบ ทานข้าวง่ายๆกันวันนี้ ยำแตง ยำแตงกับผัด ผัดหมูสับกับข้าว อืม พี่ยูไม่เปิดการมองเห็นเลย